อ๋อวันนี้แดดดีมากค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าวัดหน้าศาลเจ้า
โอ้สวย
สวยใช่ไหมเออ คือเราเป็นทัวร์คนแก่ไง
สุสาน
เมื่อวาน
ตัวคนแก่
เมื่อวานไม่เห็นดอกไม้ เมื่อวานไม่เห็นทะเล
โอ้โห
วันนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่ามาวัดดีกว่าอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีเวลาด้วย
ดูสุสานสิ
อ่ะ
เห็นแพนมาแล้วหรอก
สวยจังเลย
สุสานเขายังสวยเลยอะ
เนี่ยมันเป็นความผิดนะ
อ่ะอ่ะมานี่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 เขาบอกว่ามาเห็นเทพตรงนั้นไหมที่ยืนอยู่ตรงนั้นอะ
ที่บอกว่าอืม อ่าอ่า
เขาบอกว่าจะต้องต้องมีเทพอยู่
เนี่ย
นี่
มันจะบอกว่าจริงๆมนุษย์อะเข้าใจผิดนะอย่างสุสานเนี้ยก็ไม่ได้ว่ามีผีอยู่ผีที่ไหนแม่งจะมาเฝ้าศพตัวเองวะประสาท
เออเปรียบไปได้เลยบางคนใช่ไหม
เออเป็นกูกูก็ไปเที่ยวเรื่องอะไรกูจะต้องมานั่งเฝ้าอ่ะ
นี่ไง นี่ไงมา มาดู
มีใหญ่แล้วก็มีเล็ก
เออแต่ปกติเขามีองค์เล็กๆอ่ะ
มินิ
นี่ไง
มินิ
ไอ้โดนเรียกว่าอะไรนะปลักขิก
เฮ้ย
แกจู
เหมือนมาเที่ยวส่วนตัวเลยอะ
โอ้ย
บอกแล้ว
เห็นมนุษย์ไหม
แกบอกแล้วพี่แคทบอกว่าก็พอคนจะเยอะพี่แคทบอกจะได้บรรยากาศจะบอกแล้วไงไม่มีคนหรอกเอาไป
มีใครเห็นมนุษย์ไหมคะ สวยเนาะ สถาปัตยกรรมยำกรรม <laughs> สถาปัตยกรรมที่นี่
นี่มันที่ตักน้ำเนี่ยเขาไม่เอา เฮ้ย เต่าปลอม
โอ้นึกว่าถ้าเต่าจริงจะฟิลมากเลยนะ
เออเฮ้ยทำไมสวยอ่ะ
สวย
เดี๋ยวนะเหมือนบ้านเราไหมไอ้รางน้ำอะ
<laughs> เออ ใช่รางน้ำที่บ้านแกเป็นอย่างนี้ นี่ เราจะเข้าไปที่ออฟฟิศ แล้วก็จะเข้าไปเดินดูสวนเขาด้วยนะคะ ตอนนี้เก้าโมงกว่าแล้วทุกอย่างก็เปิด ดูสิ สวยเนาะ วันนี้แดดดี โทรศัพท์ร้อนแน่เลย <laughs> ถ่ายถ่ายไปมือถือจะดับได้ เพราะน้องตุ๋ยไปสองรอบแล้ว
ต้องซื้อใหม่นะ
นั่นสิเมื่อไหร่ ไอโฟน สิบสี่จะออก อุ๊ย คิดดีไม่ได้เลยน้อง ไป คนละสามร้อยเยนค่ะ ก็คือคนละเก้าสิบบาท
お客さんよん名。
นี่เขาให้หยอดสามร้อยเยนตรงนี้เป็นค่าเข้าไปเลย
นี่ลงมาไหมหนึ่ง
เอ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ฝั่งนี้ครับ
เอ เอ
มีไฮเดรนเยีย
โอ้ สวยจัง อ่านประวัติของที่นี่เหรอคะนนท์
เปล่ากูจะบอกว่า เทงงูมันอยู่อีกที่หนึ่งอ่ะ
อยู่ข้างๆใช่ไหม เออ เดี๋ยวตามไป
ไม่ไม่ค่อยข้าง
จริง
สี่กิโลจากตรงเนี้ยพอจะขับได้ไหม
ๆ ได้ ก็เดี๋ยวดูนี่เสร็จแล้วก็ไปดูต่อ สวยจังเลย มีเก๋งตรงนู้นด้วย อืม โอ้ สวย สวยมากเลย ไม่มีคน สวยมากเลยอ่ะ ดูดิ เห็นปะ โอ้ คือมันเป็นสวนแบบสวนที่เขาแต่งไว้อะค่ะ มันก็เลยมีความแบบจัดวางนั่นนี่นู่นนั่น แต่เงียบมาก มีแต่เราอะที่เสียงดัง อืม ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมคะ อยากให้เห็นสะพานตรงนั้นกับอันนั้นนะคะ
ไม่เอาตรงนี้สุด
โอเคค่ะ โอ้ มุมนี้คือจึ้ง จึ้งมากมุมนี้
วันนี้อากาศดี
ดูสิ เราสามารถมาเดินกลาง แม่น้ำได้ด้วย
อยากมีอย่างนี้อ่ะ
อ่า อุ๊ย สะพานตะมุตะมิ
ไปดูตึกไหม
ไปเดี๋ยวค่ะ เฮ้ย นอนไอ้นี่สามชั้นก็สวยดีนะ อันนั้น อุ้ย น่าจะมีเจ้าที่อยู่ตรงนั้นอีกปะ มันมีมอสวางอยู่นะ นั่งรอ นั่งรอ เหนื่อย มีที่นั่งพักด้วย ริม น้ำตก
ชอบโซน ลืมถ่าย
นี่ไปดูสะพานแดง อยากถ่ายตรงสะพานแดงอะค่ะ อืม สะพานสีแดง
มาลงมาข้างล่างตรงนี้
อืม
อันนี้วนอยู่หัวแบบแบบนี้ไม่นานเรา
ฟ้าสะ ฟ้าสว่างมาก อืม สวนหิน สวนหิน ว้า นี่ก็สวย โอ้ กำแพงต้นสน นี่ก็สวยนะอ่าสวนญี่ปุ่น
ตอนแรกก็คิดว่ากลางบ้านเขาแล้วมีอยู่นั่นแหละ
เห็นไหมมันหลังคาบ้านที่อยากทำ แต่ไม่เคยได้ทำ
จริงๆกลางบ้านก็จะทำ
เพราะว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าที่นี่มีเจ้าแม่กวนอิม
อืม
มาก็เลยเอ๊ะอยู่ตรงไหน
เจ้าแม่หรือเจ้าพ่อนะ
ไม่ใช่เขาหมายถึงว่ามีรูปเจ้าแม่กวนอิม โอ้ยชอบอ่ะ
มีระฆังใหญ่ด้วย
ชอบสิ่งนี้
นี่คือถ้าเรามาจากตรงนู้นต้องเดินขึ้นมา เพื่อที่จะ เข้าวัด หรือว่าตะกี้ที่เราเข้าไปนะคะ